สวัสดีครับ กลับมาพบกันเป็นประจำทุกวันนะครับ ยังเป็นช่องบาสอยู่นะ ไม่ใช่ช่องแบบโหนกระแสหรือรายการอะไรนะ แต่แต่งตัวให้มันสมเกียรติที่มันชนะทีมที่ เราก็ต้องแต่งตัวให้มันสมเกียรติกับการที่เราชนะทีมที่ดีที่สุดในลีกนะ วันนี้ ลอสแอนเจลิส Lakers เนี่ยชนะทีมที่ดีที่สุดในลีก ทีมที่เป็นอันดับที่1มาตลอดฤดูกาลเท่ากับว่าวันนี้ลอสแอนเจลิส Lakers เนี่ยเป็น เราจะพูดอย่างนั้นได้ไหมทีมที่ดีที่สุดนะคิดเอาเองนะทีมที่ดีที่สุดแพ้ Lakers และเป็นเกมเยือนด้วยนะ นี่คาบ้านนะนี่ดีที่สุดเนี่ยแพ้คาบ้านนะ อย่างนี้ Lakers จะเป็นทีมที่ดีที่สุดชุบแป้งทอดได้ไหม อันนี้แล้วแต่จะคิดนะ แต่ว่าก็เมื่อคืนเนี่ยมันแข่งตี 2เนอะก็เลยต้องรีบตื่นมาดูตอนเช้านะแล้ววันนี้เดี๋ยวมีงานพิธีกรที่พารากอนอีกก็เลยรีบมาเล่าให้ฟังก่อนนะครับก็ ต้องบอกว่าพอดู recap ตอนเช้านะโอ้โห ลอสแอนเจลิส Lakers เกมนี้บ้าไปแล้วคือเกมนี้มันดีมากๆเลยเอาจริงๆนะใส่อีชุดนี้แล้วมานั่งรีวิวเนี่ยไม่ชินเลยนะคือมันติดหัวไหล่นะมันไม่เหมือนแบบว่าตอนใส่ชุดบาสเท่าไหร่เลยนะ ก็เกมวันนี้นะครับลอสแอนเจลิส Lakers เนี่ยเจอกับ Oklahoma City Thunder ไปเยือนนะ Lakers ก็ต้องการชนะเนอะไม่งั้นเนี่ยอันดับจะร่วงกราวลงไปแต่ว่าเปิด quarter แรกมา Luka Doncic อะกลับมาอยู่ในร่างแบบ ร่างทองฝังเพชรอะคุณนี่คือ Luka Doncic ที่เราอยากดูอะ Luka Doncic ในร่างแบบร่างสมบูรณ์น่ะเรียก pick and roll มายิงโอ้โห ดูวงแขนจะชุดนี้ชุดไม่ถนัดเหมือนเสื้อบาสนะ ยิงใส่หน้าฮาร์เทนสไตล์ยิงแบบ3แต้มลูกเน้นๆคือวันนี้ Luka Doncic อร่อยเหาะมากๆจังหวะ quarter แรกเนี่ย take เกมได้ทั้งหมดแล้ว3แต้มที่มันแป๊กมา 2-3 เกมเนี่ยวันนี้ยิงยังไงก็ลงมันโอ้โหมันได้อารมณ์มากอ่ะคือ เป็นเกมที่แบบดูสนุกอ่ะคือ quarter แรกเนี่ย Luka Doncic เนี่ยถือแบบครองเกมไปหมดเลยกดไป14คะแนนแล้วก็เกมการเล่นของ Lakers เนี่ย เน้นการเล่นทั้งหมดทุกคนช่วยกันเล่นดีมากตัวจริงเล่นกันอยู่ในฟอร์มแบบ top class ทั้งหมดเรานั่งดูแล้วก็แอบสงสัยว่าไอ้ก่อนหน้านี้ที่ทะลึ่งแพ้ชิคาโกบูลเนี่ยทำไมไม่ตั้งใจเล่นอย่างเงี้ยจะได้สบายๆไปแล้วส่วนฝั่ง Oklahoma City Thunder เนี่ยคนที่เป็นตัวป่วนนะก็จะเป็น shaigilgeous Alexander เก็บคะแนนไป quarter แรกเนี่ยลูก้ากดไป14คะแนน Lakers ยิง3แต้มไป7เม็ดฟอร์มดีมาก quarter แรก Lakers นำ42-32บอกเลยว่าหวานเจี๊ยบเข้าสู่ quarter 2ลอสแอนเจลิส Lakers ยังเล่นดีอย่างต่อเนื่อง ยังระดมยิง 3 แต้มใส่ Oklahoma City Thunder อย่างต่อเนื่อง ใน quarter ที่ 2 เนี่ย โอ้โห Lakers run เป็นชุดเลย มีช่วงนำไกลสุดเกือบ 30 คะแนนนำ 29 คะแนน Lukadoncic เล่นวงในยิงวงนอก เรียกฟาวล์ Euro step กดไป 8 คะแนน มี Austin Reaves สนับสนุนอีก 8 คะแนน แล้วก็ quarter 2 เนี่ย Los Angeles Lakers ยิง 3 แต้มไป 15 ลูก เป็นสถิติสูงสุดของสโมสรที่ครึ่งแรกยิง 3 แต้ม 15 ลูก ส่วน OKC เนี่ยเริ่มจ่อมและเริ่มหย่อมและโดนไป 29 คะแนน จบ quarter 2เนี่ย Lakers นำ 78-56 เข้าสู่ quarter ที่ 3 เกมของ Lakers เนี่ยโดน OKC เขาปรับเกมมาเนอะให้ยิงยากขึ้นสลับตัวประกบน้อยลงอะไรเงี้ย เกมของ Lakers มันก็มีพื้นที่ลดลง การยิงเป็นกระบุงเนี่ยมันก็เริ่มลดลง กลายเป็นเกมกดเกมช้าลงแล้วก็แลกแต้มกัน quarter 3เนี่ยเป็น Luka Doncic ดวลกับ Shai Gilgeous-Alexander เลย เชเนี่ยเป็นยกทีมขึ้นหลังแบกเลยกดไป 11 คะแนน แต่ว่า field goal โดยรวมเนี่ย Lakers ยังช่วยกันทำดีกว่าลูก้าลีฟทำให้ quarter 3เนี่ย Lakers นำ103-77 และเข้าสู่ quarter ที่ 4 ผมก็นั่งสังเกต quarter 4เนี่ยโค้ชเขาไม่ปล่อย Shai Gilgeous-Alexander ลงเลย แต่ว่า Lakers เนี่ยยังไม่หย่อนยังปล่อยตัวจริงลงแบบสม่ำเสมอ เราก็เห็นแล้วว่า ก็เท่ากับว่า OKC เนี่ยเขายอมยกธงไกลๆแล้ว เพราะว่าเขาห่างแบบ 20 แต้ม เขาไม่สามารถลดลงจาก 25 21 22 อยู่แถวนี้อยู่ระดับ 20 แต้มตลอด สุดท้ายแล้วเนี่ยเล่นกันไปนะครับ 2 นาทีสุดท้ายทางทั้งสองทีมเนี่ยก็ปล่อยตัวแล้วเอาบอนนี่ลงมาเอาอะไรมงลงมา จบเกมลอสแอนเจลิส Lakers อยู่ในฟอร์ม 5 ดาวเลยเกมนี้ชนะด้วยสกอร์ 126-99 เป็นเกมที่ยอดเยี่ยมมาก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 เลยนะเกมนี้ลอสแอนเจลิส Lakers เกมวันนี้ rebound ก็ดีกว่า 43-34 assist ก็ดีกว่า 25-20 turnover วันนี้ไม่ดีเท่าไหร่ 15 turnover ยังยำทีมที่ดีที่สุดนะ 15 turnover นะยังยำทีมที่ดีที่สุดในลีกนะ แล้วก็ field goal โดยรวมเนี่ย โอ้โห สุดตีน Lakers field goal 54% 3 แต้ม 55% บ้าบอคอระคัง ใครเจออย่างนี้ไงก็แพ้ second chance Lakers กดไป 21 คะแนน OKC โดนไป 11 คะแนน ภาพรวมเนี่ยเกมนี้ Lakers ยอดเยี่ยมมากๆ Man of the Match เลือกได้ไม่ยากเลยเกมนี้ เอาไปเลย Luka Doncic ผมมอบให้คุณ วันนี้ Luka Doncic เนี่ยมี 30 คะแนน 6 assist 7 rebound เกมโดยรวมเนี่ยคือนี่คือลูก้าร่างทองเลย take เกมตั้งแต่ต้นเกมดึงบอลจึ๊กจ้ากจึ๊กจ้ากแล้วก็ยิง 3 แต้ม โอ้โห คือช่วงครึ่งแรกอ่ะคุณไปดู Luka Doncic เลยเล่นโคตรดีเลย แต่ครึ่งหลังอ่ะอาจจะหย่อนลงมาบ้าง แต่ใน quarter 1 quarter 2อ่ะนี่คือแบบ ร่างทองอ่ะร่างทองฝังเพชรอ่ะคือยิง3แต้มใส่ฮาร์เทนสไตน์อ่ะคือผมเห็นฮาร์เทนสไตน์ประกบติดแล้วนะแล้วโดนยิงใส่มืออ่ะแล้วมันลงอ่ะเวลาโดนคือเราเป็นคนถ้าเราเป็นคนเล่นบาสอ่ะถ้าเราป้องกันแบบถึงแล้วอ่ะถึงป้องกันอยู่แน่แล้วมันยังยิงลงอ่ะมันอาจจะทีแรกมันอาจจะเอ้ยมันอาจจะฟลุกหรือเปล่าแต่มันยิงลงซ้ำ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 ฮาร์เทนสไตน์นี่เสียคนไปเลยนะหลอนไปเลยนะความมั่นใจนี้ตกดิ่งเลยนะผมมองว่าวันนี้ Luka Doncic เนี่ยถือเกมไว้ทั้งหมดแล้วก็กระชากเกมแล้วก็คุมเกมแล้วก็ทุบ OKC น่วมตั้งแต่ต้น quarter อันนี้คือความยอดเยี่ยมแบบ 5 ดาวอ่ะ5ดาวชุบแป้งทอดอ่ะคือเกมนี้ลูก้าคือได้ใจผมแบบสุดๆ turnover ก็น้อยขี้บ่นก็ไม่ค่อยมีบ่นอยู่ที่2ทีให้อภัยได้3แต้มแต่ละทีนี่ทีเด็ดแล้วก็การจ่ายบอลนะข้ามไปจึ๊กจักจึ๊กจักจ่ายมีตาหลังเก็บอยู่ข้างหลังไขว้หลังไขว้หน้าสอดข้างโอ้โห คือเกมนี้ Man of the Match เอาไปเลย Luka Doncic นะครับส่วนประเด็นที่2เนี่ย ผมขอติติงแล้วกันขออนุญาตนะครับแฟน OKC เนี่ยผมเกิดความรู้สึกว่าวันนี้ถ้าเราดูเกมของ Lakers เนี่ยเขาจะ big man เขาจะเป็นแจ็คสันเฮเนอะซึ่งไม่ได้ Impact อะไรมากที่เหลือของ Lakers เนี่ยจะเป็นแบบ small size เนอะจะเป็น small ball เป็นหลักผมมองว่า Chetholmgren นะน้องเชษของเราเนี่ย ด้วยความที่รูปร่าง7ฟุตอ่ะมันจะต้องมีประโยชน์กับเกมการเล่นมากกว่านี้ป่ะ Chetholmgren เนี่ยมี10คะแนนมี1 assist มี3 rebound 7ฟุตแต่3 rebound บอลของ Chetholmgren เนี่ยจะไปอยู่ corner อยู่ข้างบนผมก็เกิดความสงสัยว่า Lakers เนี่ยมันตัวเล็กกว่าคุณ เยอะมากเลย ทำไมคุณไม่เอาไซส์อ่ะเข้าไปฝังวงในบ้างผมว่าเชษอ่ะ คือถ้าเรามองอ่ะตอนที่ Lakers เจอเวมบี้โอ้โหปั่นป่วนมากเกมใต้แป้นเวมบี้ทำนู่นนี่นั่นหยิบบอลหยอดหยิบบอลหยอดแต่ Chetholmgren ไม่มีภัยอันตรายต่อเกมใต้แป้นเลยผมเลยเกิดคำถามว่าเอ้าแล้วคุณจะมี7ฟุตแบบนี้ไว้ทำไมในเมื่อคุณจะเอามันมาถ่างออกมันก็ต้องเล่นเกมวงในบ้างเล่นเกมใกล้ห่วงบ้างแต่ว่าวันนี้ผมว่าเขามีประโยชน์ต่อเกมใกล้ห่วงน้อยเกินไป Jalenwilliams คาดหวังว่าปีนี้จะยกระดับขึ้นวันนี้เชเนี่ยทำได้ตามมาตรฐาน26คะแนน9 assist ผมว่ายอดเยี่ยมนะแต่ว่า Jalenwilliams เนี่ยต้องยกระดับมาเป็นมือ2ของทีมแล้วมาเป็นโรบินของทีมละวันนี้ Jalenwilliams มี16คะแนนมาจากการได้ลูกโทษ7ครั้งแล้วก็ field goal โดยรวม 28% ผมมองว่าทีมเรามองทีมนี้เป็นทีม top ที่จะลุ้นแชมป์นะถ้า Jalenwilliams อยู่ในฟอร์มนี้ ปีนี้เหนื่อยเหนื่อยมากเหนื่อยมากในการลุ้นแชมป์นี่คือเหนื่อยมากๆผมรู้สึกว่า Big Three ของ OKC มีแค่เชที่สอบผ่าน2คนทั้งเช Jalenwilliams ต้องดีกว่านี้และเกมวันนี้เจอ Lakers เชควรทำอะไรที่มัน Impact ได้มากกว่านี้ได้รูปร่างของเขาเนอะแต่ว่าบทบาทในเกมเนี่ยน้อยมากแล้วกลายเป็นว่าพอโดน Lukadoncic ลากมาสกรีนเปลี่ยนโดนเป็นบ่อน้ำมันเจาะไปอีกกลายเป็นไม่ดีและยังเสียอีกอันนี้ก็คือเป็น2เด้งไปเลยผมมองว่า Big Three ของ OKC เนี่ย ต้องเติมส่วน Lakers เนี่ยวันนี้3ประสานสุดติ่งกระดิ่งแมว lukadoncic ชมไปแล้วว่ายอดเยี่ยมขนาดไหนส่วนคนต่อมาที่ชื่นชมเนี่ยนั่นคือลุงเจมส์ lebronjames ผมมองว่า ใครที่เป็นแฟน Lakers แม้มันจะมีคนที่เป็นแฟน Lakers แบบผมที่เห็นหน้าเลบรอนก็อาจจะไม่ชอบตั้งแต่วันแรกแต่ผมรู้สึกว่าวันนี้ผมโคตรชอบเลบรอนเลยชอบเลบรอนในฐานะนักบาสคนหนึ่งนักบาสคนหนึ่งที่พร้อมจะปรับเปลี่ยนบทบาทเขามองว่าตั้งแต่ lukadoncic เข้ามามีปัญหาเรื่องเกมรับเนอะเสีย anthonydavis ไปท่านผอ.นะ lebronjames เนี่ยยอมปัดบทบาทเล่นเกมรับมากขึ้นช่วยเกมวงในเกม rebound เน้นไปเล่นเกมรับ คือเขาเป็น star เบอร์ใหญ่ขนาดนั้นน่ะแต่เขายอมให้เด็กรุ่นหลังอย่าง lukadoncic take เกมไปเลย quarter แรกๆ1 2 3เอาไปเลยลูก้าเล่นจนกว่าจะหยมเลยแล้วเดี๋ยวพอเองหมดเนี่ยเดี๋ยวลุงมาแบกรับเองเฮ้ยนี่มันเป็นการลดบทบาทซูเปอร์สตาร์นะ คุณนี่คือทีม Lakers คือทีมของเลบรอนแต่กลายเป็นว่าเลบรอนยอมลดบทบาทในเกมรุกให้lukadoncic แบกไปเต็มๆเลยเดี๋ยวฉันไปซับหลังบ้านไปเล่นเกมรับแทน ซูเปอร์สตาร์ที่ยอมลดบทบาทตัวเองอย่างเงี้ยมันน่าเคารพนะแล้วก็ท้ายเกมลุงก็แบกเกมพอลูก้าแบกจนหมดใช่ไหม quarter 3 quarter 4 quarter 4เนี่ยเห็นเลยว่าลุงขึ้นมา take เกมแบบ 100% ลุงเนี่ยจะแบบว่าสวิตช์ตัวประกบเจอตัวเล็กกว่า mismatch switch ยิงใส่หน้าเก็บแต้มง่ายๆใช้ความใหญ่เข้าไปวางผมว่าเลบรอนเนี่ยมาตรฐานสูงมากแล้ววันนี้มี19คะแนน7 assist ยอดเยี่ยมเลยในใจผมนะเกมรับก็ดีเกมรุกมาถูกจังหวะ austinreaves จับจังหวะ rhythm ได้ดีมากมี20คะแนน3 assist ยิง3แต้มเมื่อไหร่ได้ลุ้นตลอด3แต้มกดไป4ลูกยอดเยี่ยมมากๆประเด็นที่3แล้วกันจริงๆประเด็นที่2มันยาวมากนะประเด็นที่3เนี่ยผมมองว่าวันนี้ สิ่งหนึ่งที่ผมสะเดามากเลยคือ3แต้มของ Lakers วันนี้3แต้มของ Lakers เนี่ยยิงลงไป22ลูก field goal 55% ผมนั่งดูอะแล้วผมก็แอบรู้สึกว่า ทีมนี้ เราดู Lakers มา ตั้งแต่ยุคโคบี้นี่ไม่ใช่ทีม3แต้มอ่ะคือทีมผมไม่เคยยิง3แต้มเกินแบบ 35% นะนี่ผมไม่ต้องดูสถิตินะแต่ผมประมาณการเนี่ย คือยิง3ลง1นี่ก็เก่งแล้วอ่ะคือที่ผ่านมาเราไม่ใช่ทีมที่ยิงแม่นน่ะแต่ว่า JJ เนี่ยสามารถปรับทีมทีมนี้กลายเป็นทีมที่ยิงแล้วได้ลุ้นน่ะคุณไป double team Lukadoncic เขาดิ้นอยู่ได้อยู่แล้วแกะได้อยู่แล้วแล้วก็สวิงไปที่ corner เนี่ยไม่ว่าจะเป็นลุยเป็นเกฟเป็นลีฟเป็นดอเรียนฟินนี่สมิธยิงทีไรได้ลุ้นตลอดวันนี้3แต้ม 55% ยอดเยี่ยมมากๆ lebronjames ยิงไปลูกหนึ่งลุย2ลูกลีฟ4ลูกลูก้า5ลูกดอเรียนฟินนี่สมิธ4ลูกเกฟ4ลูกเกฟเนี่ยโคตรดีแล้วก็มีคันเนกกับบอนนี่อีกคนละลูกยอดเยี่ยมมากๆการยิง3แต้มของ Lakers ผมมองว่าเป็นปัจจัยที่ชนะในเกมนี้นะส่วนคนอื่นๆที่เล่นดีของ Lakers เนี่ย ruihachimura 11 คะแนนเริ่มกลับคืนฝักนะแล้ววันนี้เป็นคนที่ปิดตาย shaigilgeous Alexander แล้วทำได้ดีมากการยืนระยะการป้องกันการบีบให้เข้าพื้นที่ยากวันนี้เชเจองานลำบากเลย Lakers เนี่ยเขาแพ็คเข้ามาช่วยกันได้ดีมากเวลาจะข้ามแต่ละทีมีคนซ้อนใต้แป้นมีคนรองใต้แป้นบีบให้เข้าทางยากตลอดผมว่า โค้ชเจเจเนี่ยควรได้เครดิตวันนี้วางแผนเกมรับมาดีแจ็คสันเฮ7คะแนนแล้วก็ดอเรียนฟินนี่สมิธ14คะแนนเกฟ12คะแนนกู๊ดวิน4คะแนนเจเลตแวนเดอร์บิล3คะแนนคเนก3คะแนนบอนนี่3คะแนนวันนี้ตัวสำรองของ Lakers impact มากๆส่วนฝั่ง OKC นะ3ซูเปอร์สตาร์ชมไปแล้วไอเซ่ฮาร์เทนสไตน์มี8คะแนนลูเกน dort มี9คะแนนแล้วก็วิลเลียมมี5คะแนนไอเซโจ6คะแนนคาสันวิลเลียม8คะแนน alexcaruso 7คะแนนก็ไม่ได้ Impact แบบ Lakers ภาพรวมเนี่ยเกมนี้ลอสแอนเจลิส Lakers ยอดเยี่ยมมากๆแล้วเช้านี้เดนเวอร์นักเก็ตแพ้เนี่ยตารางเดี๋ยวสวิงอีกนี่ยังไม่จบคู่โกลเด้นนะเดี๋ยวเช็คตารางกันต่อตอนนี้คือใครที่เป็นแฟน NBA อ่ะ จบแมตช์อ่ะชนะแพ้ปุ๊บอ่ะคุณดูตารางทุกวันเลยอ่ะคือพอแข่งหมดทุกคู่ผมนั่งเฝ้าดูตารางทุกวันเลยว่าแบบทีมผมจะขึ้นจะลงอ่ะมันได้ลุ้นทุกวันนะครับเอาล่ะวันนี้สมควรแก่เวลานะครับก็หวังว่าจะเต็มอิ่มนะวันนี้ลาแล้วจ้ะอย่าลืมนะเมื่อทีมที่ดีที่สุด แพ้ทีมที่ เก่งประมาณนึงอ่ะกลายเป็นทีมที่เก่งชุบแป้งทอดดีที่สุดชุบแป้งทอดแล้วนะ Lakers นะวันนี้ก็ อย่าไปพูดเยอะเดี๋ยวเกมหน้าเชมันเอาจริงเดี๋ยวชิบหายกันหมดวันนี้เราไปแบบเบาๆก่อนเดี๋ยวอย่าไปอวดเยอะเดี๋ยวเกมหน้าค่อยมาดูกันต่อเอาล่ะวันนี้สมควรแก่เวลาลาแล้วจ้ะสวัสดีจ้ะ